และวันนี้ก็เจ้าจะพักขึ้นดอยเด้อ
เอาละครับตอนนี้นะฮะอยู่ที่ผาฮีแล้วนะครับผมตรงว่าการรอคอยบรรยากาศดีด้วย
ขอเสียงดังกับแจ๊ส สปุ๊กนิค ปาปิยอง กุ๊กกุ๊ก
ไอ้แจ๊ส คุณแจง
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับไอแจ๊สคุณแจงอีกแล้ว
อีกแล้วนะครับผมแต่ทริปนี้นะครับเราอยู่กันที่เชียงรายนะครับผม
เชียงรายเชียงไฮ้เป็นสาวเชียงไฮ้นะฮะ
ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณนะเพราะเราจะไปแล้วบ้านอภิญญาก็อย่างที่บอกไว้แต่ EP แรกนะ
น่ารักมากให้สถานที่เราถ่ายทำยังไม่พอให้ชุดสวยๆ
เจ้าของ
โอ้ยผ่าน
โอ้ย
ชุดสวยๆจากร้านนาคีต้าก็คือว่าเจ้าของบ้านเขาเป็นคนทำเหมือนกัน
ก็เป็นทั้งงานวินเทจงาน custom เลยนะของ
ใช่ แล้วก็เป็นของชาวม้งชื่อร้านนาคีต้านะคะเดี๋ยวพี่แจงจะทิ้ง IG ไว้ด้านล่างและวันนี้มากกว่านั้นก็เจ้าจะพักขึ้นดอยเด้อ ดอยอะไร
ดอยเส้นหมึงดอยเส้นหมึง เป็นไง
โอ้ ย
เงียบได้ใจมาก ดอยไหนครับ
ดอยมึง
หนักกว่ากูยังเพิ่มเส้นมา ให้มันดูแตกต่างหน่อย
ไม่ได้น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดเราจะไปเก็บภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิม
นะครับผมไป
ไป
ดอยแล้วเศร้าได้ปะ
เดาแล้วเศร้าเบาอ่ะอันเนี้ยเพราะว่าอันแรกดีกว่า
ได้เหมือนกัน ดอยน้องเจ้า ได้ ไปไม่เป็นไร เอาละครับตอนนี้นะฮะอยู่ที่ผาฮีแล้วนะครับผมตรงว่าการรอคอยบรรยากาศดีด้วยถือว่าสุดยอดนะครับแล้วก็มีพวกร้านกาแฟไว้นั่งชิลบรรยากาศดีๆแล้วตอนนี้ก็รอพี่แจงเข้าห้องน้ำไม่รู้เขาทำอะไร
ทำไมอ่ะไม่ทำไมเปิดไม่รอเลยอ่ะ
นะครับ โอ้โหมึงเอาชุดมาจากไหนนักหนานี่รายการเพิ่งหัวนี่มานี่ชุดที่2แล้วเนี่ย
จะบอกว่าเทปนี้ทั้งเทปพี่ต้าเป็นสปอนเซอร์เขาก็ให้มาเลยเราก็แบบ เพราะว่าชุดเขาเก๋ไง
นี่ แล้วมันเข้าอากาศไหมเนี่ยมึงดูดิ
เอากำลังดีที่กรุงเทพมีไหมอากาศแบบนี้ไม่มีเก็บเกี่ยวไว้ก่อน
ฮะ ดูท่าอีกหลายชุดนะมึง เดี๋ยวไปดูนะมันมีอะไรบ้าง โซนนี้นะในระหว่างถนนเนี้ยก็จะมีของขายนะแล้วก็มีจุดชมวิวจุดถ่ายรูปและที่พีคๆก็ได้เป็นร้านกาแฟ
เพราะว่าวิวเขาสวยมากจริงแต่กว่าจะขึ้นมาได้อาจจะยากหน่อยพอขึ้นมาปุ๊บอะจะรู้เลยว่ามันโล่ง
นะ ใช่ แต่ว่ามันคุ้มถือว่ามันเป็นคุ้มอ่ะเพราะว่าเราได้จะไปกันคือมันมีหลายที่ร้านกาแฟร้านอะไรมีหมดอ่ะแล้วก็ เราจะ นั่งกินพวกกาแฟพวกอะไรอย่างเงี้ย
มันคือคนเลวคนหนึ่ง
นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเลยแต่เราไม่ทราบว่าเป็นร้านอะไรคือมันมีหลายร้านนะเดี๋ยวเราจะจิ้มดูสักร้านหนึ่งบอกท่านผู้ชมก่อนแต่คงจะไม่ได้นั่งทุกร้านเพราะถ้านั่งกินทุกร้านนี่หนังตาถึงหน้าผากพอดี
ทักน้องเขาหน่อยน้องเขาเปิดจะจบเพลงแล้ว
นี่เปิดเพลง24ด้วยฮะเต้นด้วยเต้นด้วย เด็กที่นี่ไม่ดื้อบอกให้ทำอะไรก็ทำเปิดเพลงมาให้ฟังแต่พอจะเล่นด้วยหนีเฮ้ยแต่ร้านนี้ก็โอเคนะ
ร้านนี้สวยจังเลยอ่ะ
เพราะมองไปข้างล่างก็เห็นเป็นผาเลย
ชื่อร้านมือแล
พี่ร้านชื่อหมือแลป่ะ
มือแรกค่ะ
<coughs> มือแลแปลว่าอะไรมือแล
เป็นนามสกุลค่ะ
อ๋อเป็นนามสกุลมือแล
อ๋อ
ใช่ค่ะภาษาค่ะ
เป็นภาษาอาคา
ถิ่นเขา
นามสกุลก็แปลว่าอะไร
นามสกุลแปลว่าอะไรพี่มือแลเนี่ยถ้าไม่มีแปลนะเป็นภาษามือแล
ทำไมมึงอยากได้เขาเป็นเมียหรือไงมึงถึงจะไปถามนะ
ไอ้จักรมันฝากกูถามมาเนี่ย
นามสกุลเขา
ตรงนี้ก็เป็นชั้นแรกนะวัยรุ่นจะมานั่งถ่ายรูปเยอะสวัสดีครับป๋าสวัสดีฮะนี่มีวัยรุ่นฮิปเตอร์มาเนี้ย ร้านนี้ฮะถ้าใครอยากมาก็มาได้นะฮะชื่อร้านหมือแลเดินผ่านจะมีเพลงประจำร้านก็เลยมือแลว่างบอ
มื้อแลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย
เป็นไงบอล เฮียกูง่วงพามุกกูบางไปด้วย
จะบอกเลยนะว่ามันสวยมาก มันไม่มีอะไรกั้นเลยอะทุกอย่างมันเป็นเหมือนเล่นระดับอะเหมือนเมืองนอกอะซันโตรินีอะที่เขาเล่นระดับบึ้ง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 ลงไปก็จะไม่มีอะไรบังวิวกันเนี่ย คือสายฮิปเตอร์นะมาได้เลยบอกได้เลยว่าต้องชอบแน่ๆนี่แม้ทั้งทางเดินเขาก็สานไม้เอานะ
เดี๋ยวเราไปดูจุดนี้ของเราปะ
ถ้าเป็นบ้านเราเราก็คงเอานู่นเอานี่เอานั่นมาตอก
ใช่
แจ๊ด เนี่ย กูก็ยิ่งกลัวความสูงแล้วมึงก็ทำแบบเนี้ย
ตรงนี้เองไม่เป็นไรเลยเขาแข็งแรง
วิวหลักล้านปะล่ะ
นี่มัน feel แบบว่า สวัสดีครับโอ้วันนี้แฟนคลับมาด้วยฮะสวัสดีครับ เอาไม่ได้โบกนี่โบกข้างหลังเหมือนกันครับ แหมโดนแน่โดนนี่มาดูวิวนี้เดี๋ยวนั่งกินกาแฟตรงนี้แหละ
ตอนนี้ 20 องศาเหมือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์จริงๆอะเดินทางจากตัวเมืองเชียงรายนะประมาณชั่วโมงเนาะเป็นชุมชนเล็กๆกลิ่นอายความเป็นชาวเหนือชาวม้งมีขายเสื้อผ้าร้านกาแฟร้านขนมร้านผลไม้พวกเขาชิลกันมากเลยนะแม้ทั้งเนินเนี้ยแม่งโคตรเนินแบบอย่างนี้เลยนะ เนี่ยมาอีกแล้ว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 
โตเกียวดิฟ
เสียวแทนอะแปลว่าอยู่บนนี้ต้องเสียวมากๆแน่ๆเลยอะ
ทำไมอะ
มันเสียวไง
กะให้แบบแห้งเลยว่างั้น
<laughs>
จะเสียวทุกชั่วโมงเลยว่างั้น
กูดูวิวดีกว่ามาดูวิวกันเถอะ
นี่ครับแฟนคลับของพี่แจ๊คตัวจริง
เหรอ
ผม
แฟนคลับเลยเหรอ
ครับ
ร้องเพลงได้ป่ะร้องเพลงพี่ได้ไหม
เขาเป็นท่อนฮุก
ท่อนฮุกเลยท่อนฮุกเลย
เป็น
ฟัน
อย่าผิดหวังในฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ในหลังลามึงต้องฟังให้ดีสติและอยู่ในความตาจงอย่าเดินกลับแล้วอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
สุดยอดขอบคุณครับชื่ออะไร
ชื่ออาราบิก้าครับ
อาราบิก้านะครับผมทำไมถึงชื่ออาราบิก้าเพราะว่า
เกิดในช่วงเก็บกาแฟครับ
อ๋อก็เลยชื่ออาราบิก้าเกิดในช่วงเก็บกาแฟ ถ้าเกิดในช่วงเก็บกัญชาเราไม่ชื่อมาริฮวาน่าเลยเหรอ อ๋อ
พอเสร็จนี้เราจะไปเดินเล่นกันเพราะว่าอากาศดีมากจริง
พี่แจ๊คนะ
ซื้ออะไร
นี่คือมันเผา
มันเผาที่นี่ไม่ธรรมดาก่อนเผาเอาไว้ให้ครบ100 วันก่อนแล้วถึงจะเผาเราเผาซีซัวไม่ได้ บ้ามา เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรวะ ชิมอะไรพี่ อันนี้ว่าอะไรอ่ะ ทำเองเหรอ
ของโอท็อปค่ะ
อันไหนขายดีอ่ะ
ข้าวเหนียวดำค่ะ
ข้าวเหนียวดำอ่ะ
ลองชิมดูค่ะ
ขอชิมขอชิมหน่อยนี่เป็นไวน์เขาทำมันเองนะเอามาสักเต็มแก้วเลยได้ไหม
ที่ขายดีก็เป็นข้าวเหนียว ได้ค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวดำค่ะ แอลกอฮอล์ก็จะ
ขับไปไหนอ่ะ
10 ดีกรี
เขาบอกว่าคอแข็งเล้าขาวคอยาวเล่านอกคอกระจอกกินไวน์คอสบายกินโค้กคอสกปรกกินทุกยี่ห้อ อันนี้อร่อยมากเลย
อันนี้หนูให้หมดเลย
ไม่เป็นไรพี่เก็บให้คนอื่นชิมเดี๋ยวเพื่อคนอื่นเขาชิมไง
ไม่มีแล้วค่ะอันนี้เอาไป
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเข้าทางคุณสามารถอยู่บนนี้ได้เป็นชั่วโมงเลยนะ
เป็นหน่อยจุ๊ย
ก็ผาฮีก็ประมาณนี้นะครับขอโทษด้วยร้านพิซซ่าปิดไม่งั้นเราก็จะไปแต่ก็มาครับร้านพิซซ่าเด็ดฮะร้านกาแฟก็เด็ดๆหลายร้านอากาศ
สวยทุกร้านไม่ต้อง
ใช่
เลยว่าร้านไหนดีหรือร้านไหนไม่ดี
ครับผมก็นี่น้องๆก็เป็นคนพื้นที่จริงๆเลยนะ
เผ่าอะไรนะลูก อาคา
อยู่เผ่าอะไร ผาฮีนะฮะอยู่เผ่าอะไรผาฮี
ภาษาชาวบ้านชวนเชิญเพื่อนๆมา
คนไหนพูดได้เดี๋ยวไปเนี่ย
บ้านหนูสวยมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
บ้านหนูสวยมาเที่ยวกันเยอะนะคะ
งาเผียเอออีข้ายอจ้าของยากาลาเด
แปลว่า
พวกหนูสวยขอให้มาเที่ยวที่นี่เยอะๆนะคะ
แล้วภาษาอาข่าบอกให้พี่แจ๊ดไม่ต้องเจ้าชู้พูดยังไงคะ
เด็กเขาว่ารู้ว่าเราไม่เจ้าชู้เขาพูดไม่ได้หรอก
ชวนคนมากด Subscribe ให้ช่อง YouTube พี่แจ๊สหน่อยเลย
โยน้องเฮก็เบพี่แจ๊สเบบีติดตามแล้วเด
Subscribe ให้ด้วยนะ
Subscribe หน่อยเจ
กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ
กดไลค์
ไม่ใช่
แจ๊สสปุงนี้พูดหน่อย
แจ๊สสปูนี้
ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ไปยองกุ๊กกุ๊ก
ปาปิยองกุ๊ดกุ๊ดนะครับผมเดี๋ยวไปข้างล่างกันนะครับผมขอบคุณน้องๆด้วย
หลังจากลงมาจากดอยผาฮี้แล้ว
ใครที่มาที่นี่นะแม่สายเนี่ยผมแนะนำเลยนะร้านนี้กับข้าวโคตรอร่อยชื่อร้านซิดนี่นะครับอาหารดีดนตรีเพราะ
แล้วร้านเขาเต็มทุกวันเพราะฉะนั้นต้องจองล่วงหน้า
หรือไม่ก็มากันเร็วๆหน่อยนะร้านซิดนี่นะครับผมอันนี้เป็น signature เขานะปลากระพงเอามาทำเป็น4แบบแล้วอร่อยทุกแบบด้วยนี่พี่เจ้าของร้านนะครับผม
ไก่ลาวา
ไก่ลาวาที่เขาจัดอาหารมาให้คิดว่าเราเป็นกองถ่ายหนังนเรศวร
เยอะมาก
เยอะจัดเอ้ยแต่อร่อยทุกอย่างจริงอร่อยทุกอย่างจริงครับเดี๋ยวขอกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวกินเสร็จเราก็
เดี๋ยวจะทิ้งเพจร้านเอาไว้ให้
เดี๋ยวทิ้งเพจร้านไว้ให้นะครับผม
อยากสั่งพวกไลน์มงลันแมนเอาไปส่งที่กรุงเทพ
มึงบ้าป่ะใครไปขับให้มึงล่ะเสร็จจากซิดนีย์นะครับผมร้านนี้ที่แม่สายเราก็จะดิ่งตรงเข้างานฟาร์มเฟสนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูว่ามีอะไรบ้างสนุกสนานทุกๆปีครับฟาร์มเฟสกินข้าวก่อน เอาละครับตอนนี้ถึงแล้วนะที่ฟาร์มเฟสครับเรามาแล้วนะครับครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นเนี่ยถ่ายกันเองระบบเสียงเสริงมากแต่รอบนี้ก็มีทีมงานมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็บรรยากาศในงานครับฟาร์มเฟส เอาละครับผม
เราอยู่ในโซนของอาหารค่ะ
คือวันนี้อาหารมีหลายที่
ใช่
แต่ขอแนะนำร้านนี้แล้วกันครับเป็นร้านใหม่ปีหน้าจะได้เจอกันอีก
ใช่
เราทานมาแล้วด้วยอร่อยมากครับผมร้านไก่ชิคชิค3ทีนะครับผม
น้ำลาย
お前はもう死んでいる。
ใช่ใช่ใช่ จะบอกว่าไก่เขาอร่อยมากคือตามมาจากไอจีแล้วเห็นร้านก็เลยอยากกินใครอยากกินนะเดี๋ยวขึ้นไอจีให้
นี่ฮะ
เอา ขอมึงถามว่าก่อนไหม
รส อันนี้รสกระเทียมเกาหลีฮะ นี่
มีอะไรบ้างอ่ะพี่ มีสดไก่พริกเกาหลีกับกระเทียมงั้นหนูขอพริกเกาหลีที่หนึ่ง กินไก่ให้ถูกต้องต้องกินยังไง
กินไก่ถูกต้องไม่ยากฮะค่อยหยิบเข้ามา
ไม่ใช่
เหนียวไปหน่อย
อันนั้นกระดาษ
ยังมีอีกหลายร้านเดี๋ยวพี่เสยดูแต่ร้านนี้เป็นร้านน้องใหม่ ชิค3ทีครับ เซอร์ไพรส์ของงานในวันนี้นะครับเราก็เป็นพี่น้องคุณรอดอยู่แล้วผู้ใหญ่บอกว่าแจ๊สขึ้นเป็น MC ให้หน่อยได้ไหมถามว่ากูเคยไหมไม่เคยก็เป็นครั้งแรกเดี๋ยวดูกูจะเป็นยังไง
ขอเสียงดังกับแจ๊ส สปุ๊กนิค ปาปิยอง กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเราต้องรีบไปหลังเวทีแล้วไป
พี่แจ๊สครับ ครับผม เมื่อกี้พูดคำว่าสาลี่แล้วมันทำให้หัวร้อนใช่ไหมครับพี่ ครับผม ส่งเสียงดังๆให้พี่แจ๊สหนึ่งที
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อนหัว อนเป็นอย่างไร มันหลอกให้อยากหลอกก็จากไปจะทิ้งก็ทิ้งไม่สนใจนี่แหละอาการหัวร้อน
ตั้งใจแต่งงานจะซื้อแหวนเพชรสุดท้ายไม่ได้ นี่แหละอาการหัวร้อน วัยรุ่นเว้ย วัยรุ่นเว้ย ใครเหงาเอาคืนนี้ขอให้เจอผู้ชายนะเว้ย ใครอยากเสียวคืนนี้ขอให้เจอผู้สาวนะเว้ย เอ้ย เย้เย้
กูไม่สนใจ รถติดรถแท้ก็ติดไฟแดงข้างใน ไม่เคยอวดโอ้คุยว่าวันเหนือใคร เตรียมตัวเสมอสไตล์กู is my life
ใครร้องได้ไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูร้องเอง
จบการศึกษาแค่ป.6 เก่งมาเรเกเรเซเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ ได้ตังค์วันแรกค่าแรง100 บาทผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
เอาทุกคำดูถูก
เก็บมาเป็น
ผลักดันให้มึงสู้
ทางจะไกลแสนไกล
อย่าไปฟังคำคน
ทำตนแพ้พ่าย
ภาวนา
พรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้น
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ ว่ามึงจงฟังไรแน่
ตีนยังยืนบนพระสุธา
ว่าจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุด
สำหรับวันนี้ทริปนี้แบตก็เหลือ 1% แล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปชาร์จก่อนนะฮะ แบตกูเนี่ยแหละขอบคุณนะฮะบุญรอดนะครับขอบคุณพี่น้องศิลปินทุกท่านนะครับขอบคุณร้านค้านะครับขอบคุณที่มาเที่ยวกันที่นี่นะครับเสียงไม่มีแล้วเสียงหมดแล้วพี่เป้าขอลาไปก่อนรักแจ๊ส สปุ๊กนิคน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆขอบคุณครับฝากกด Subscribe ด้วยถ้าไม่เป็นการรบกวนสวัสดี
อย่าลืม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 กด Subscribe อย่าลืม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 กด Subscribe
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่ยังไม่มีเข้ามาเลย แล้วช่องพวกมึงจะไปกันรอดไหมเนี่ย ไอ้แจ๊สคุณแจง